สวัสดีครับ พบกับ I Chao Workshop วันนี้ก็ จะพามาดูวิธีแก้ไขข้อความนะครับ ใน เอกสารที่เราสแกนเป็น PDF แล้ว เราจะใช้ Adobe Acrobat นะครับ ในการ แก้ไข ก่อนอื่นมาสแกนหนังสือให้เรียบร้อยก่อนครับ หลังจากที่เราสแกนเสร็จแล้วนะครับ เราก็ มาที่โฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ จากนั้นก็จะเปลี่ยนชื่อครับ เป็น ชื่อ ตามด้วยเลขหนังสือ เสร็จแล้วก็จะเปิดด้วยโปรแกรม Adobe Acrobat นะครับ ผมเห็นแล้วว่า หนังสือฉบับนี้ผิดตรงเรียนนะครับ เกษตรจังหวัดเรียนเกษตรจังหวัด เลยต้องเอามาแก้ไข เพราะว่าเจ้านายเซ็นแล้วไปราชการแล้วครับ จำเป็นครับต้องได้แก้ ในโปรแกรม ผมก็จะไปเอาแทรกรูปภาพ สีขาวเลยนะครับ มารูปภาพหนึ่ง เพื่อที่จะมาปิดตรง ข้อความที่ผิด แทรกมาแล้วก็ย่อขนาดนะครับ ตาม สมควร จากนั้นก็ จะแทรกข้อความครับ add text ก็พิมพ์เข้าไปเลยครับ เรียนเกษตรอำเภอทุกอำเภอ แล้วก็ไป ตั้งค่าฟอนต์ใหม่ครับ เป็นขนาด 16 ฟอนต์คือ ไทยสารบัญ IT 9จึง ขยับตำแหน่ง นิดหน่อย ทีนี้ผมจำได้ว่า มันยังมีที่ผิดอีกที่หนึ่ง คือ วันที่นะครับภายในวันที่ 6 พฤษภาคม จริงๆต้องเป็น 6 มิถุนายน หนังสือออก 31 พฤษภา <laughs> แสดงว่า ถ้าตามนี้มันจะเป็นออกย้อนหลังมันต้องเป็น 6 มิถุนา ก็จะแอด ภาพสีขาวมาอีกภาพหนึ่งครับ เอามาปิดไว้ ตรงที่ผิด ทีนี้ก็ย่อสักหน่อย ทำเหมือนขั้นตอนเมื่อกี้ครับ ที่ผมต้องแอดไอ้ภาพสีขาวเข้ามาเนี่ยก็ ผมหายังลบไม่เจอ <laughs> ไม่รู้มันลบได้หรือเปล่าโปรแกรมนี้ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ โอเค ขนาดพอดีแล้วไป จิ้มเครื่องมือครับ ใส่ข้อความเข้ามา 6 มิถุนายน ปรับขนาด ปรับตำแหน่ง เท่านี้ก็ เป็นการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยครับ ทำการ บันทึก ในที่นี้ผมจะเปลี่ยนชื่อนะครับ เพิ่มเป็นให้เรารู้ว่าไฟล์นี้เราได้ ทำการแก้ไขครับก็ เพิ่มไปสักหน่อย ก็เป็นการ แก้ไขเอกสารเรียบร้อยนะครับ ก็ iChao Workshop ก็ ขอจบคลิปนี้ เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ